สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Two Line Horror Story นิทานสยองสองบรรทัดสำหรับเรื่องเล่าวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Hex of the Hollow Oak คำสาปแห่งต้นโอ๊กหลวง เบลเฮเวนหมู่บ้านเล็กๆ ทางตอนเหนือของรัฐเมนสหรัฐอเมริกา หมู่บ้านนี้ไม่ปรากฏบนแผนที่สมัยใหม่ ไม่มีเสาสัญญาณ ไม่มีร้านสะดวกซื้อ มีเพียงป่า หนองน้ำ และลำธารที่คนในเมืองเรียกกันว่าสายเลือดของป่า แต่ว่าในใจกลางของป่านั้นมีสิ่งที่แม้แต่ชาวบ้านยังหลีกเลี่ยงไม่พูดถึงต้นโอ๊กหลวง หรือที่รู้จักกันในชื่อ Hollow Oak ต้นไม้ขนาดมหึมา สูงเกือบ สิบ เมตรโคนต้นไม้ใหญ่เท่ากระท่อมหนึ่งหลัง ลำต้นกลวงทะลุเป็นโพรงมืดมิด จนเหมือนกับปากของบางสิ่งที่กำลังอ้ากว้างตลอดเวลา ตำนานโบราณเล่าว่าปีศาจที่ไร้ชื่อถูกผนึกไว้ใต้รากไม้ โดยเวทมนต์ของพวกแม่มดที่ถูกเผาในยุคมืด พวกเธอสละชีวิตผนึกมันไว้ในโพรงต้นไม้ โดยผูกคำสาปกับลำต้น หากมันถูกทำลาย ทุกสิ่งจะเริ่มต้นใหม่ แต่ไม่ใช่แบบที่เราคุ้นเคย คายเบนเน็ต อายุ สามสิบแปด ปี เป็นศาสตราจารย์ด้านโบราณคดีที่มหาวิทยาลัยบอสตัน เขามีชื่อเสียงในหมู่นักศึกษาเรื่องความเป็นเหตุเป็นผล และความกล้าท้าทายสิ่งลี้ลับ เขาไม่เคยเชื่อเรื่องผี เรื่องปีศาจ หรือว่าคำสาปเมื่อเขาเจอกับเอกสารโบราณของนักบวชชาวอังกฤษ ยุควิกตอเรียนที่อ้างถึงหมู่บ้านเบลเฮเวนและผนึกไม้ศักดิ์สิทธิ์ เขาเนี่ยก็รู้ทันทีว่าเขาต้องไปพิสูจน์ เขารวบรวมทีมงาน ห้า คน ก็คือเจสสิก้า นักประวัติศาสตร์ มาร์ค วิศวกรรมภาคสนาม ลูเซีย นักจิตวิทยา โนอา ช่างภาพ และเมียสัน ผู้ช่วยภาคสนาม ถ้าเราเจออะไรใต้ต้นไม้ต้นนั้น มันจะเปลี่ยนโลกนะ คายเนี่ยก็พูด วันที่หนึ่งทีมตั้งแคมป์ห่างจาก Hollow Oak เพียงแค่ สิบ เมตร พวกเขาเริ่มการสำรวจโดยการใช้เรดาร์เจาะพื้น และก็เจอกับโพรงกว้างที่มันอยู่ใต้ต้นไม้ เป็นโพรงลึกกว่า ยี่สิบ เมตร มีลักษณะเป็นวงกลม คล้ายกับห้องใต้ดิน คืนแรกโนอาได้ยินเสียงเคาะจากต้นไม้ มันฟังดูเหมือนเสียงมือกระทบกับต้นไม้เบาๆ อย่างสม่ำเสมอ ทุกครั้งที่เขาเข้าใกล้ต้นไม้ เสียงก็จะเงียบไป และก็กลับมาอีกครั้งเมื่อเขาน่ะถอยห่างวันที่สอง มาร์คพยายามจะฝังแท่งเซ็นเซอร์เพื่อตรวจจับแรงสะเทือน แต่ว่าทันทีที่เขาเจาะเข้าไปที่รากไม้ เครื่องมือเนี่ยก็ดับพรึบ ก่อนจะมีเสียงร้องแหบดังขึ้นมาจากโพรงไม้ เจสสิก้าเนี่ยก็เริ่มละเมอในตอนกลางวัน และก็พูดภาษาโบราณที่ไม่ได้มีใครเนี่ยเข้าใจ นิกกี้ แฟรงกัส ลิกาเมน อาบอริส หรือก็คืออย่าให้ผู้ใดทำลายพันธนาการแห่งไม้ วันที่สาม คายเนี่ยก็ตัดสินใจเจาะลำต้นเพื่อเก็บตัวอย่างเนื้อไม้ เขาไม่ฟังคำเตือนของลูเซียที่เริ่มฝันถึงผู้ที่ไม่มีหน้าที่ยืนจ้องมองใต้โพรงไม้ทุกคืน ขณะตอกสว่านทะลุเปลือกไม้ ลำต้นก็สะเทือน แผ่นดินก็สั่น เสียงแหลมสูงคล้ายกับเสียงกรีดร้องของเด็กนับร้อยก็ดังขึ้นจากทุกทิศ ทีมงานเนี่ยก็ตะโกนให้หยุด แต่ว่าก็สายเกินไป โพรงไม้ก็พ่นลมเย็นเยือกออกมา ตามด้วยหมอกสีดำที่ไหลอาบพื้นดิน มันไหลเข้าสู่เต็นท์ อุปกรณ์ และร่างของทีมงานทีละคน เจสสิก้ากรีดร้องก่อนจะล้มลงกับพื้น เลือดก็ออกจากตาและก็หู ขณะที่ร่างของเธอก็เกร็งเหมือนถูกอะไรบางอย่างบีบกระดูก
เจ้า
ทำลายพันธนาการเสียงกระซิบในกระดังก้องในหัวของทุกคน
ทำลายพันธนาการ
คืนนั้นไม่มีพระจันทร์ มีแต่ความมืดสนิท ปีศาจไม่มีชื่อในตำนานก็หลุดออกมา มันไม่ได้มาไล่ฆ่า แต่มันเขียนโลกใหม่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยความทรงจำที่แตกต่างกัน ทีมงานก็ถูกเวียนกลับมาที่เบลเฮเว่นในแต่ละวงจร พร้อมความทรงจำที่ถูกเปลี่ยน บางรอบพวกเขาก็เป็นนักวิจัย บางรอบก็เป็นชาวบ้าน บางรอบพวกเขาก็ฆ่ากันโดยที่ไร้เหตุผล และทุกครั้ง Hollow Oak ก็จะหักและทุกสิ่งก็จะเริ่มต้นใหม่ มีเพียงคายที่เริ่มจำอะไรได้บางอย่าง เขาฝันถึงใบหน้าเดิมๆใต้ต้นไม้เดิมๆกับคำพูดเดิมๆเขาเริ่มเขียนบันทึกไว้ในเบาะรถใต้แคมป์ใต้ก้อนหิน แต่พอวันใหม่เริ่มขึ้น บันทึกเหล่านั้นก็หายไป ต้นไม้เนี่ยก็ยังคงอยู่ที่เดิม กลวง และก็รอให้มันน่ะหลุดออกมาอีกครั้งหนึ่ง วันหนึ่ง วงจรที่ร้อยกว่าเนี่ยก็เริ่มต้นอีกครั้งคายเนี่ยก็ลืมตาขึ้นมาในรถ และก็รู้สึกว่าเขาน่ะฝันซ้ำ เขาก็เลยหยิบแผนที่ที่มันมีชื่อหมู่บ้านเขียนด้วยลายมือของเขาเองเบลล่าเฮเว่นมันคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง พวกเขาไปถึงหมู่บ้านแคมป์ที่อยู่ที่เดิม ต้นไม้ก็ยังอยู่ตรงนั้น แต่ว่าในครั้งนี้คายก็ทำสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เขาไม่แตะต้นไม้ เขาสั่งให้ทุกคนน่ะถอย และก็เตือนคนในหมู่บ้าน พร้อมกับเผาทุกบันทึกที่เกี่ยวกับมัน คืนนั้นก็ไม่ได้มีใครได้ยินเสียงจากโพรงไม้ ไม่มีหมอกดำ ไม่มีฝันร้าย ทุกอย่างเงียบ จนถึงรุ่งเช้า ทีมงานเนี่ยก็หายตัวไปทั้งหมด เหลือเพียงแค่คายที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ เขามองมือตัวเอง มันกลายเป็นเงาดำ เขาไม่ได้หยุดวงจรนี้ แต่ว่าเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน ต่อมาก็มีรายงานนักปีนเขาพบกล้องวิดีโอบันทึกภาพของโพรงต้นไม้ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ภาพสุดท้ายก็คือใบหน้าของชายคนหนึ่งที่กำลังพูดกับกล้อง
ผมชื่อคายเบนเน็ต ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ อย่าเข้าใกล้ต้นไม้ อย่าเชื่อในสิ่งที่คุณจำได้ เพราะว่าบางทีคุณอาจจะเคยอยู่ในวงจรนี้มาก่อนแล้ว
เสียงจากกล้องน่ะก็เบาลง พร้อมกับเงาใหญ่ที่ครอบกล้องทั้งจอ สุดท้ายมันก็จบด้วยความมืด และก็เสียงกระซิบที่บอกว่าตอนนี้ทุกอย่าง
ตอนนี้ทุกอย่างได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็ลองมาคุยกันได้นะ และถ้าหากใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อใจผมมีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ